Read Around.
Read Aloud ครับคุณ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Read Aloud นะคะ เรายังอยู่กับเรื่องราวของบ้านอยู่สบายกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ Home and Decor Special Number 5 Cozy Home ค่ะ
จากช่วงที่แล้วนะคะเราก็ได้ชมบ้านสวยแบบองค์รวมกันไปแล้วนะคะคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็คงนึกอยากจะมีบ้านสวยในสไตล์นี้กันสักหลังแล้วล่ะค่ะพี่ย่อม
อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะน้องหนุ่งหนิงเพราะเรายังมีบ้านสไตล์อื่นๆมานำเสนอกันอีกค่ะโดยบ้านแบบต่อไปนะคะเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคุณผู้ชมที่รักบ้านในสไตล์คลีนๆในโทนสีขาวค่ะ
ค่ะ ค่ะ บ้านโทนสีขาวที่ว่านั้นนะคะก็ยังแฝงไว้ด้วยความเท่อีกด้วยนะคะแต่จะมีเทคนิคในการตกแต่งบ้านอย่างไรนั้นนะคะเราไปชมกับบ้านขาวโปร่งสบายตาค่ะ
การตกแต่งห้องนั่งเล่นด้วยสไตล์โมเดิร์นพร้อมจับคู่สีขาวและดำให้ดูเรียบเท่เข้ากับความชอบของคนเมืองโดยเน้นการผสมสีอย่างตั้งใจระหว่างโซฟาขาวกับอาร์มแชร์สีดำจากเสน่ห์วิถีชีวิตในบ้านไทยสมัยก่อนที่เน้นการพึ่งพาพลังงานธรรมชาติของแสงและลมให้อยู่สบายกลายมาเป็นแนวคิดสำคัญสำหรับการออกแบบบ้านเดี่ยวหลังนี้โดยผสมผสานกับเทคโนโลยีใหม่ๆภายใต้มุมมองแบบ Living in the New Era of Thai Architecture โดยการประยุกต์ดีไซน์แบบสถาปัตยกรรมไทยที่ตอบรับกับภูมิอากาศของเมืองไทยมาเป็นหัวใจหลักของการออกแบบบ้าน
ส่วนการตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นนั้นตอบสนองความต้องการของคนเมืองได้เป็นอย่างดีด้วยงานดีไซน์ที่เน้นเส้นสายเรียบเท่ในห้องนั่งเล่นภายใต้โทนสีขาวและดำส่วนในห้องนอนเพิ่มความโดดเด่นด้วยงานศิลปะลวดดัดประดับไว้ที่เหนือหัวเตียงกรอบรูปดีไซน์เก๋และโคมไฟสีเงินซึ่งแสดงถึงความเป็นโมเดิร์นค่ะ ได้ชมบ้านหลังนี้แล้วนะคะต้องบอกว่าเรียบเท่และเก๋เป็นอย่างมากค่ะเพราะว่าเขาใช้โทนสีขาวดำมาเป็นสีหลักในการตกแต่งบ้านค่ะ
ส่วนพี่นะคะชอบเรื่องการที่เขาพึ่งพาพลังงานจากธรรมชาติค่ะเพราะนอกจากจะช่วยประหยัดเงินแล้วนะคะก็ยังลดการใช้พลังงานของโลกด้วยค่ะ
ค่ะ ชมบ้านในเมืองกันมาเยอะแล้วนะคะเราออกไปสูดอากาศบนเนินเขาท่ามกลางธรรมชาติกันบ้างดีไหมคะพี่ย่อม
ดีค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเราไปชมวิวสวยๆกับบ้านอยู่สบายหลังนี้ค่ะบ้านทันสมัยกลางธรรมชาติค่ะ โครงสร้างเรียบง่ายคล้ายกล่องสีขาวสองใบวางซ้อนกัน ชั้นบนประดับแต่งไม้เทียมสีเทา ช่วยลดความแข็งให้กับบ้าน และเพิ่มความเท่ด้วยระแนงเหล็กสีดำ รับกับเส้นสายกรอบประตู ตัวบ้านเปิดมุมด้วยประตูและหน้าต่างกระจกเพื่อรับวิวธรรมชาติจากภายนอก บ้านทันสมัยกลางธรรมชาติหลังนี้ออกแบบโดยผสมผสานอารมณ์ต่างๆได้อย่างกลมกลืน ระหว่างการตกแต่งภายในที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและความเท่สะดุดตาแบบโมเดิร์นของโครงสร้างภายนอก ซึ่งมีความเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวด้วยโทนสีธรรมชาติ ที่ดูอบอุ่นสบายตา ภายใต้งานดีไซน์ ซึ่งเน้นเส้นสายเรียบง่าย รับกับเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม โดยให้ความรู้สึกโปร่งสบายด้วยพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง พร้อมทั้งเปิดรับมุมมองของธรรมชาติป่าเขาอันงดงาม
ภายในห้องรับแขกของบ้านถูกจัดวางไว้ด้วยเฟอร์นิเจอร์โมเดิร์นสีเข้ม ตัดกับโทนสีสะอาดของบ้าน โดยทำประตูกระจกบานใหญ่ เพื่อเปิดมุมชมวิวกว้างของฟาร์มโชคชัยที่อยู่ข้างบ้าน ส่วนภายในห้องนอนใหญ่ เน้นพื้นที่โปร่งกว้าง และตกแต่งอย่างเรียบง่ายภายใต้สี earth tone จัดวางเตียงคู่ขนาดพิเศษ โดยเปิดรับวิวธรรมชาติรอบด้าน เพื่อเพิ่มบรรยากาศสดใสให้กับห้องนอน โดยการออกแบบหน้าต่างบานใหญ่ เพื่อเปิดออกไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ และสูดอากาศที่สดชื่น อะไรมันจะ perfect ขนาดนั้นคะพี่ย่อม บ้านท่ามกลางธรรมชาติในเขาใหญ่แถมยังติดฟาร์มโชคชัยอีกด้วย
แค่วิวก็สวยแล้วนะคะ แถมตัวบ้านเนี่ยยังน่าอยู่อีก นี่ถ้าพี่มีบ้านแบบนี้สักหลังรับรองเขาว่าลืมกรุงเทพไปเลยค่ะ
ค่ะ พี่ย่อมกับคุณผู้ชมคิดเหมือนหนิงไหมคะว่าบ้านนั้นสะท้อนไลฟ์สไตล์ของเจ้าของได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
แน่นอนที่สุดเลยล่ะค่ะ เพราะบ้านนะคะจะเป็นสถานที่ที่แสดงตัวตนแล้วก็บุคลิกของผู้อยู่อาศัยอย่างเช่นบ้านหลังนี้ค่ะ บ้านหลังใหญ่ของชายหนุ่มค่ะ ห้องสมุดตกแต่งด้วยสไตล์อเมริกันอังกฤษที่เน้นการใช้ไม้ อิฐ เหล็ก และกระเบื้องมาสร้างมุมมองที่เรียบขรึมสง่างาม ผสมผสานกับอาร์มแชร์หนังสีน้ำตาล กระเบื้องลายโบราณสีเข้ม และบันไดเหล็กดัดอิตาลี บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่น้อง5หนุ่มที่ยกหน้าที่ดูแลและสร้างสรรค์ไอเดียให้กับคุณช้าง ดร.นำกฤษจีรพุทธิรักษ์ พี่ชายคนโต เป็นผู้มอบคอนเซปต์โดยรวมของบ้านที่ต้องการให้กับผู้ออกแบบบ้าน บ้านหลังนี้จึงมีลักษณะของความเป็นชายหนุ่มอยู่เต็มเปี่ยม โดยภายนอกบ้านเน้นความทันสมัยด้วยรูปทรงบ้านสไตล์โมเดิร์น ส่วนภายในเน้นความเรียบ นิ่ง และเท่แบบมินิมอลลิสต์เป็นอารมณ์หลักของบ้าน ผสมผสานวัสดุธรรมชาติระหว่างไม้ หนัง หิน และเหล็ก แสดงออกถึงความเท่แบบแมนๆของชายหนุ่ม
สิ่งแรกที่ผมนึกถึงบ้านหลังนี้ คือเพดานต้องสูงโปร่งเพื่อความรู้สึกสบาย นี่คือความต้องการแรกของคุณช้างเจ้าของบ้าน ผู้ออกแบบจึงนำความต้องการนี้มาออกแบบห้องนั่งเล่นที่โปร่งถึงที่สุด รวมถึงจัดวางโซฟาขนาดใหญ่ที่สั่งทำพิเศษขึ้นมา เพื่อให้นั่งหรือนอนได้เต็มที่สำหรับพี่น้องทุกคน ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้อีกห้องหนึ่งก็คือห้อง home theater ที่สร้างผนังกระจกไว้ในด้านที่ติดกับสระว่ายน้ำเพื่อเพิ่มความสบายตาในเวลาพักผ่อนค่ะ ได้ชมบ้านแต่ละหลังจากหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ พูดได้คำเดียวค่ะว่าเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นที่น่าอยู่ทุกหลังเลยค่ะ
นอกจากความทันสมัยภายนอกที่เราเห็นแล้วนะคะ สิ่งสำคัญของทุกบ้านก็คือความอบอุ่นของคนในครอบครัวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าบ้านที่ดูภายนอกจะสวยงามนะคะ แล้วก็สะดวกสบายเพียงใด แต่ถ้าคนในบ้านไม่ให้ความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ ก็คงจะเป็นบ้านที่สร้างสุขได้ยากค่ะ
ไม่ว่าบ้านของคุณจะหลังเล็กหรือหลังใหญ่ก็ตามนะคะ แต่ถ้าทุกคนในบ้านรักกันค่ะ บ้านหลังนั้นก็คงจะเป็นบ้านที่อยู่แล้วมีความสุขที่สุดเลยล่ะค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ Read Aloud ก็หมดลงแล้วนะคะ เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะ ทางช่อง Money Channel ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ